ในวันที่เหนื่อยๆมานั่งสวนเล็กๆที่ลานบางกะปิภิรมย์ก็ได้นะ ซึ่งข้างหน้าก็มีสระเล็กๆให้เพลิดเพลินกับดอกบัว หน้าสวนก็มีท้าวมหาพรหมให้กราบไหว้ ซึ่งดูจากของที่มาถวายแล้วเชื่อเชื่อถือได้ว่าขอได้จริงแน่นอน ซึ่งเขาก็มีคาถาบูชาด้วยนะครับผม มากันนะ อยากได้อะไรขออะไรเพื่อเป็นสิริมงคลก็มากันได้ที่ลานบางกะปิภิรมย์ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกัน ซึ่งเขาจะมีประติมากรรมรูปทรงอะไรสักอย่างหนึ่ง ตั้งตระหาอยู่หน้าสวนเลย ซึ่งภายในสวนก็ร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ปกคลุมทั่วทั้งสวน มีเก้าอี้ไว้นั่งใต้ร่มไม้ ซึ่งเป็นรูปทรงตัวซีนะ ซึ่งมีหลายจุดทั่วสวนเลย ซึ่งภายในสวนก็มีการแต่งสวนหย่อมเล็กๆ เป็นมุมน่ารักน่ารัก มีทางเดินเข้าไป มีไม้ประดับที่สวยนะ และตัวเด่นกลางสวนหย่อมก็คือนี่ ไม้ประดับบนกระถางหิน และจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยครับ บ้านสวนหนังสือ เขตบางกะปิ เนี่ยครับสำหรับเยาวชนที่จะเข้าไปอ่านหนังสือก็มีมุมให้อ่านหนังสือด้วยนะ ซึ่งอยู่ภายใต้สวนนี้แหละ อยู่ใต้ร่มไม้นะ ไม่ร้อนแหละ และมีมุมที่ตกแต่งด้วยกังหันสวยๆก็นะ นี่เลย และมุมโชว์ผักสวนครัวนะ ปลูกแบบซุ้ม ซึ่งสวนนี้ก็อยู่ตรงลานสกายวอล์กแยกบางกะปินั่นเองมากันนะครับ สวนลานบางกะปิภิรมย์